มานะ และมานีสงกรานต์นี้ไปเที่ยวกัน มานีเบิกตาโพลงรับขันแล้วดวงตกปลัน มานะปลอบมานีสงกรานต์นี้ต้องมีประกัน มานีเริ่มสนใจขอด้วยได้ไหม ก่อนไปเที่ยวสุดมัน ไม่ใช่ยันต์แคล้วคลาด แต่เป็นประกันอุบัติเหตุคุ้มครองได้นาน 30 วัน 724 แจกประกันอุบัติเหตุสงกรานต์อุ่นใจฟรี คุ้มครอง 100,000 บาทจำนวน 100,000 สิทธิ์ ขั้นตอนรับสิทธิ์ง่ายๆ 1. สแกน QR Code หรือแอดไลน์มาได้ที่ @724insure 2. กดรับสิทธิ์ที่ list เมนู 3. เลือกแผนประกันที่ถูกใจ 4. อ่านความคุ้มครองและกดรับสิทธิ์ 5. สมัครสมาชิกเพื่อเข้าสู่ระบบ 6. กรอกข้อมูลให้ครบถ้วนถูกต้อง 7. กดยอมรับเงื่อนไข เพียงเท่านี้ก็ได้รับความคุ้มครองในวันรุ่งขึ้นนาน 30 วัน รับสิทธิ์ได้ตั้งแต่วันนี้ถึง 30 เมษายนนี้เท่านั้นนะครับ